ล็อบนี่น้ำมานอยู่ได้ป้าพี่น้องเลยโดนเลยบ่อไผ่นำไอเฮียงสบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเลยมาเด้อกินขนมกันมามากินขนมกันมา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 สบายดีพ่อเมียพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆเด้อเมื่อคืนนี้พี่น้องเลย ทีบเอาไฮชูพังพีอำ่ำขนาดนอนสามคนยังพีอ่ำอยู่แค่ในไอเฮียงพันปกุกไอเฮียงพันไปแล้วไปแต่เสาพรีนอนคักสังเกตเบิ่งเวลาพีมังอำ่ำน่าจะเบิ่งแบบผู้ชายเลยชุนชุนน่อยผู้หญิงผู้ชายแบบเรานอนมาหลับในเมื่อคืนนี้ นอนบรับเลยเลยก็ประมาณหนึ่งโมงประมาณนั้นแหละ pm ในเบิงนะ้งเน้อคือผู้ชายแต่ทรงเสือนะ้อน่ะเบิ้ดเลย,เลยในพันเดือนแก <laughs> แกแบบผีผนะไม่ใช่คิดเบิง้งผีพ่อแม่นอกู้หญิงเขาแบบปะเปื่อยเลยเนะขาไม่ได้ใส่ยังเมื่อวานนี่นะ ลมบ่ได้แฮงแต่มื้อนี้จักเมือใดจักบ่พลิกอารีลมจนเป็นตาย่านแต่เฮานอนนาอุ่นในเสื้อตัวนี้ปอยอมรับว่าจนหอนอยู่คักอีเสื้อตัวนี้ ยิงก็อกแล้วกองอยู่กอไม้ไฟตกแล้วมนัมนมนันมันอู้กองเขตนี่มีตัวตใหญ่ๆเลยอืมมันเลยมานเลยทา,าม,มือนี่ได้กองมีตัวตใหญ่เลยแล้วก็มานเลยมานแต่เสาคุณนะ่กะกอก เวลาเฮารับหญิงตอนเช้าหรือว่าตอนแลงลมหน้าแฮงแต่เฮาสังเกตเบิ่งย่อมเฮาไปใส่ตาคนเฮาน่ะดีเลยตาแบบผู้ใดตาน่ะบ่แจงหรือว่าสายตาบ่ดีก็บ่บ่เห็นเลยของลมหน้าแฮงอีหลี ตื่นมาตั้งแต่เสาลมน่าแหงอยู่เลยเขาก็ขึ้นมาหอดเครงผูมาคิดนี้นะใครเนี่ยยมาเครงผูแล้วก็มีกองไม้ไฟทาแบบอหอกนะเห็นอยู่เลยแต่ลมนึงแห่งอยู่ ຍົ <pen> ້ມຫາມບາລົມນາແຮງແຕ່ເຮົາໄດ້ຂອງໂຕໜຶ່ນโอเคຢູ່ สังเกตเบิ่งอันนั้นนะเมนภักผูเบิ่งนั่นเลยแต่เรานอนบนลุมลมนะแห้งขนาดเลยยอมครัเวลาเฮาไปหาหนงินม่วนเลยจนไม่อยากกินเขา่าแต่สำหรับเฮาขึ้นมาเมื่อนีไกล ขนมาผูบึงนี่ก็สิประมาณกิโลปายเครื่องผูแล้วไปสังเกตบึงหัวผูบึงนั้นในจังหาชิลงในใดอีกพี่น้องเอ้คอยลงตามนีแหละมันหกไมลีตอนขึ้นนะเบื้อเนาาเบื้อเนาเ่ยบัดตอนลงนะลงยาก สังเกตเบิ้งหอยเหยื่อเหยื่อไปหากินตามนาฝาเลยยอมหับว่าเก่ง,งเงงี้ยเลยเหยื่อคือการกับแบนั่นแหละสังเกตเบิ้งพี่น้องจากเขาลงใดจากบ่อมีแต่บอลเดียวเนี่ยหาบนลงนะย,ยากเลยแต่เวลาบนขึ้นไปทางเหนือพุน่นบันหลงลงมาทางใต้อีก ปลอดภัยแล้วลงมาป้าทุกเป็นตระยานเลยแต่เวลาเขาตกหรือว่าโบมีวันลงแบบเขาลงโบได้นะเวลาเขาตกนะบางทีเสียชีวิตหรือว่าอันตรายสเกตเบิ้งขึ้นทางเขาลงนี่นี่เรือโบนี้นะลงบ่ได้กองไม้ไผ่ลงยากเลยเคยคิดว่าลงง่ายนะทางนี้แล้วก็ค่อยเลาะไปทางนี้แหละ ตอนเราลงมาเห็นหอยเืยองเืยองคือกันกับแบนแหละแต่มันใหญ่กว่าแบนและเลีไปตามนี้เลยเงืองนะเก่งเลยเวลาหากินไปตามนาฝาแต่คนเฮาน่ะไปบกเก่งสำเหยองเืยองนะตกนะบมเป็นอย่างเลยเก่งเลย ยังมาฮอดทางแล้วเหนื่อยเลยป้าพี่น้องเอ้ยเกือบลงบ่ได้ ดนี่เบาเดือนนะเคยหากินเลยไปกับอ้าวแล้วก็ไปกับอา่าประมาณสี่คนห้าคนนั่นแหละไปหากินแล้วเขาเจ้านั้นได้ฟานแล้วก็ได้บ้างช่องพันสิบห้าตอนช่องพันสิบห้าไปหากินแต่ตั้งแต่ยังเบาพิมพประทันในเกิดเป็นคนเด๋ยนนี้นะเบาพิมพ์อาอยุแปดปีแล้วตอนนั้นนะ เราไปหากินซัดนานยังหลายเลยบางทอดบนผักแล้วพี่น้องเอ้ยได้มาหร่ใช่บ่บ่ไปเือไปเือบ่ได้ยินเชียงปืนเชียงเงินพอด มื้อนี้ให้เดาดินแล้วมื้อนี้ติดนี้ลายเมืองแล้วมาได้แล้วคนเบิ่งอยู่กระเป๋าเราคนเบิ่งอยู่กระเป๋าเพิ่นนี่ก็3มือ4มือยังบ่ปะกระเป๋านี่โอ้ได้ยังไงนี่ก่ฮอกเอาตนใด้อเิงๆๆบ่แม่นก่ฮอกให้เฮียงตีนี่ บ <c oughs> <istles> <c oughs> ่ๆๆๆบ่เชื่อบ่เอบ่ื่อสงสัยว่าฮอกไอ้เห <ources> ี้ยงแม่นบ่ฮอกเจ้าแม่นบ่เอออ้หี้งบ่ทันได้ยิงตัวนี้อ้หี้งบ่ได้ทนมาทนมาเนาะเบิ่งอาหารการกินของเฮาก็บ่แม่นว่าเฮากินบ่เบิดได้แต่จงให้ครอบครัวหรือว่าบ่พิมพ์แน่อยู่บ้าน บอเลาตก็ได้พักพักให้พ่อแม่หรือว่าพักให้ประสาชนสงสัยพ่อสาวที่สื่นเต้นใจกับก้อหอกในตำสมบังคงแซบ่บเนาะแซบ่บเลยจะซื้อเบียร์ละประมาณสิบแก้วเบียร์แ,แล้วก็เอากอฮอลนี่ไปกินเบียร์กับพ่อสาวอ้ขักเลย <c oughs> ไปกินแซบแซ,บแซ,บแซบนน่บม้วนเนาะอืมคนอาบน้ำแต่สาวอาบนอนบอห้ามโอ้อนอั่นแหละ มือได้สิกรับเพิ่นอาบน้ำเลยจังหน่อยไปเาวติดกินเนาะห้องมีตรงงามเลยสามมือนี่สรุปก็ห้องเขาได้นะหาโตแล้วก็กระแตตัวหน,นึง่งกระมามันก็ได้ขึ้นชุดนี้บ่อเลาะก็ได้แล้วก็เฮียงก็ได้แล้ไเฮียงยังม่ทันได้าไดาไม,ไดมาและมือนี่เป็นมือสุดท้ายเลย กาแฟอาหารการกินหนาวน้ำเบิดยังเหลือแต่เข่าเตงนัวกับเบิดและจักเมื่อใดจกบ่อร่มนาแหงเวลาวกีเหืออันตรายเนี่ยยันอันตรายเสี่ยงอะไรกับน้ำ

ไกลๆอมตะไกลคุณแมน่นำเพื่อนกันเลยมลมสัตว์บอกลายหอกเห็นแต่ตัวเดียวมาทำนยิงคือจะคือวา่าไระตกทตกตัวกระปตกยิงแต่วันหนึ่งมันเขา้าขามงศิสิ ดีอมึงยเอไดี๋ยวเออเออเออเดี๋ยวอล้ะคุณบอเลาะมั้งบลับ ขึ้นรอบนี่น้ำมานอยู่ไดป้าพี่น้องเลยดนอะไบเบาะบายนำไอเฮียงสบายดีพี่น้องเก่งในสองคนโสดนี่ชงเสื้อน,นี่สีดำมั้งสุดดำมันเปื่อนเลยปเปื่อนระวังในสุดดำนี่เอารถจักรเก่งขนาดเลยได้สุดดำชุดดำมันก็ตำรวจคือกันเนาะตำรวจรถรุดดำตำรวจขึ้นทีปีนกระหองแล้วก็ได้กินกระหองตั้มแจวก่อน ไปกินกับปลาคอนปลาคอนปลาสิวนี่แหละตำเจียวมะกอกอีกน้ำเอาเราไปสินะพี่บ้เลยทําเจียวเลยเรียบร้อยแล้วอาหารเซาโอ้ครับอยปลาซิวบําเพนก้อยได้ช่วย,ยคุยนอนลราเนาะโอ้โหเขาเขาหยากรีบในปากเนาะเจ้า <laughs> <laughs> ปลาซิวใส่มะกอกเลยซอยจำาหรือว่าซอยคุยแบบนี้เลยบอดี้กอยข้ากระป้าดก็เลยอยากมันมีอะไรเป็นกีกลุ่นกินง่ายๆกินตัวเดียวก่อนไปตัวหนึ่งแล้วไปต่อตัวหนึ่งอีกกันไม่ใช่เกี๊ยวหเมื่อก่อนปั่นเลยเกี๊ยวโดยเกี๊ยวต่ำนี่หรอกมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมามามาอุ่นเท้า เอิน <EM S> ลายมือไลายว,วันแล้วเว้นมาจ้งคนยาเละให้พระเจะ้าหน้่งกินปลาเ้วยเลยกินตลอดออใหญ่นะโอ้โหหัวนมอาหารเช้าน่ะซุดแช่ลยได้ซอยคุยปลาซิวปลาซิวน่ะโอ้ยตำใสมัหงหุงคัด ใครจะทิ่มกินเป็นร้อยแซบบ่บวอา้มามเจะนะบัดนั้นเนะหอมเรัเมือ่อน,น,นาเอาหมองสบายดูเป็นโตเลยมาเดื้อพี่้าวเลยมาเดื้อกิน,นกันตรงกัน มามากิน<า><ๆ>ท้อนกันมามามาเสียบลายเสียบลายจักทลายเดือนแล้วไปกินปลาชิวก๋ายปลาชิวกมเป็นก้ยได้สคุยยังวูบร้านนี่กระเสิมเข้มนไป่ะวาท

nhìn nằm cái xài này cái Phải đừng con, Phải <laughs> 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 đừng con thì nè Trên tô lời là hàn sau hàn xào. เอานะ่ากินอิ่มแล้วกินแบบอาหารซ้ำๆตลอดมันบุเซษมาไหนแต่ได้ของแท้เองนี่ปลากับมากอบอกเด็กกหอกกินรรกินกินาลกินช่องคนโชดคนบ,บ้านเนไปกินเพื่อนเนงอบ,บ้านลลครับบูชูไปหางกินในหอด้อบบาน,นอ,อ ินเขากินหนามอิ่มอยู่ได้แต่สําหรับพายเบิ้งคลิปเบาเดือนกับคอโทษคอพายด้อที่สําหรับพายคลิปบกคักก็สามารถแนะนําได้พี่น้องบอลในบอลสัตว์เจนหรือบอลในภาพบางามก็สามารถแนะนําได้ไปหายิงนกก่อนนอกกินมักให้ไปจอบเพราะว่ายันมีกระหอกหมอกินมักให้เดี๋ยวช่วงหน่อยได้กลับบ้าน หอดกกวังห้แล้วยิงนกนะได้อยู่เลยได้เบิดช่องโตเลยกองหมอ้นนะพวกเขาโอเคพี่น้องก้อนน่้หมดต้องขอขอบใจพ่อเมย์พี่น้องผู้ติดตามและรับชมไปพรอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแหงอย่าเจ็บอย่าไข้ใครบังคลับเดือนอย่าคอยรับไม่รวยเด้อพี่น้อง